ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์ผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมมีเรื่องปรึกษาหารือไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมสองเรื่องครับเรื่องแรกครับอยากทราบความคืบหน้าครับของการก่อสร้างสะพานลอยหน้าวัดสองคลองตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับบริเวณหมู่หกกิโลเมตรที่หกสิบสามบวกห้าหนึ่งศูนย์ทางหลวงหมายเลขสามสายบางปูบางปะกงครับเนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีชุมชนขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนแล้วก็วัด แล้วก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับจากการข้ามถนนของพี่น้องประชาชนก็อยากจะสอบถามความคืบหน้าครับให้ชี้แจงความคืบหน้าให้กับประชาชนได้ทราบว่าตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วแล้วก็การก่อสร้างจะเริ่มเมื่อไหร่ครับเพราะว่าทราบว่าได้รับงบประมาณตอนปีหกห้านี้แล้วเรื่องที่สองครับท่านประธานขอจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างและก็ปรับปรุงครับทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพชลบุรีสายใหม่หรือว่ามอเตอร์เวย์ครับ กิโลเมตรที่สี่สิบห้าถึงทางเชื่อมทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ครับเนื่องจากว่า พี่น้องชาวบางปะกงบริเวณนั้นเนี่ยจะต้องใช้สัญจรไปทำงานโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร ในเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับตอนชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเพราะว่าถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็แคบทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการหลบหลีกตรงจุดที่ชำรุดเนี่ยแทบจะทุกวันเลยก็อยากให้กรมทางหลวงพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อขยายแล้วก็ปรับปรุงผิวทางครับให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยครับขอบคุณครับ